Maono ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แบบ USB เสียงดีในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณผู้ชมครับ บริษัท COB Media นะครับ ได้ทำการส่งไมโครโฟนมาให้ผมตัวหนึ่ง เป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แบบ USB นะครับ ยี่ห้อ Maono สมัยก่อนผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้ว เป็นตัว caster นะครับ เป็นเหมือนมิกเซอร์นะฮะ ตอนนั้นยังเรียกยี่ห้อนี้ว่า Maono อยู่เลย จริงๆเขาเรียกว่า Maono นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นยี่ห้อนี้นะครับ เข้าใจใหม่นะครับ เรียกว่า Maono นะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค ตัวนี้คือไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ที่เชื่อมต่อผ่านพอร์ต USB ครับ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วมีราคาไม่แพงเลย ราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกชื่อรุ่นทั้งนิดนึง ชื่อรุ่นคือ AU-PM สี่หกหนึ่ง TR แม่ตั้งชื่อกะไม่ให้ใครจำได้เลยนะฮะกะให้เราเรียกไม่ถูก <laughs> ทำไมนะ ผมเคยสงสัยว่าทำไมเจ้าของสินค้าเหล่านี้นะทำไมเขาไม่ตั้งชื่อให้มันเรียกง่ายๆหน่อย อย่างเช่น Maono รุ่นฮิโรโกะ Maono รุ่นอาโนเนะเนี่ยมันจำง่ายไปถึงที่ร้านก็บอกได้ ทำไมไม่ตั้งไปตั้งทำไม AU-PM สี่หกหนึ่ง รู้อันนี้ไว้ใช้ในสต็อกนะฮะ แต่มันไม่ต้องบอกลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาไปที่ร้านคุณต้องจำชื่อรุ่นหน่อยนะ ผมบอกนะ AU-PM สี่หกหนึ่ง TR ไปบอกที่ร้านเขาแล้วกันนะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่มีแผ่นไดอะแฟรม สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่มากกลางๆนะครับ เหมาะสำหรับเสียบต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ เขาใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac โอ เอส นะครับ ก็เสียบตรงเนี่ยก็จะเป็น Digital Output เลยนะครับ แล้วก็สามารถอัดเสียงได้ รูปแบบของไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แบบนี้ก็จะมีรูปแบบของการรับเสียงเป็นแบบ Polar Pattern แบบ cardioid นะครับ cardioid ก็คือจะโค้งออกมาด้านหน้าแบบนี้นะฮะ รัศมีบริเวณด้านหลังนี้จะไม่รับเสียง เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานไมค์แบบนี้คุณก็ต้องหันให้ถูกด้าน แล้วก็พูดอยู่ในรัศมีของเขานะครับ ข้อดีของไมค์ตัวนี้คือมีปุ่มปรับ volume อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถปรับ volume ที่ตัวไมค์ได้เลยนะครับ แล้วด้านล่างก็เป็น Input แบบ USB มีสาย USB มาให้ด้วยนะครับ เห็นไมค์ตัวนี้กับราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยทำให้นึกถึงสมัยก่อน ตอนที่สมัยบ้านเราเนี่ยกำลังเริ่มรู้จักกับไมค์คอนเดนเซอร์ยุคแรกๆเลย จำกันได้ไหมครับ กับไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย นี่ผมไปขุดนะ ในโกดังหลังบ้านมาเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้มาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะฮะ ยังอยู่เลยคุณผู้ชม สมัยก่อนเนี่ยไมค์ทรงนี้นะ คนยังไม่รู้จักด้วยว่าไมค์คอนเดนเซอร์กับไมค์ dynamic มันต่างกันยังไง รู้แต่ว่าเป็นไมค์ทรงกลมๆใหญ่ๆ แล้วก็มีฟองน้ำหุ้มเอาไว้อัดเสียงได้เสียงชัดๆ สมัยก่อนนะ ไมค์ทุกตัวทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะตั้งชื่อว่า บี เอ็ม แปดร้อย หมดเลย จนไม่รู้ว่า บี เอ็ม แปดร้อย นี่มันยี่ห้อที่แท้จริงมันคืออะไร ก๊อปกันไปก๊อปกันมาจนไม่รู้ใครของแท้ของก๊อปมั่วไปหมด <laughs> นะแล้วทุกคนก็ บี เอ็ม แปดร้อย หมด ขายราคาประมาณ แปดร้อย ถ้ามีขาตั้งด้วยก็ทั้งเซ็ตประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท นิยมมากๆชุดนี้นะฮะมาถึงทุกวันนี้ครับเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อแบบนั้นแล้วของเดิมเนี่ยเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยเสียบเข้าไปก็ต้องไปผ่านมิกเซอร์ต้องมีไฟ phantom เลี้ยงใช่ไหมฮะไม่งั้นเสียงไมค์ก็จะไม่ดังไมค์ยุคใหม่เนี่ยเป็นไมค์ดิจิตอลหมดแล้วครับก็เสียบผ่าน ยู เอส บี ต่อเข้า Computer ให้เสียงที่คมชัดและละเอียดใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับไมค์คอนเดนเซอร์ของ Maono ตัวนี้นะครับก็ใช้บันทึกเสียงบางคนจัดรายการวิทยุก็ใช้ตัวนี้จัดก็ได้นะครับทำพอดแคสต์นะครับหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ถ่ายรายการในสตูสามารถใช้ไมค์ตัวนี้เป็นไมโครโฟนได้เลยนะครับและที่นิยมใช้กันมากๆก็คือเอาไป cast เกมนะครับเอาไป stream เกมนะฮะมันจะได้ยินเสียงเราที่ชัดมากแล้วบางคนเอาไปร้องเพลงครับร้องคาราโอเกะอัดเพลงทำ cover โอ้โห ตัวนี้เหมาะเลยนะครับหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่นำเอาผลิตภัณฑ์ของ COB Media ไปจำหน่ายนะครับได้ทุกร้านเลยส่วนใหญ่จะมีขายตามร้านขายอุปกรณ์กล้องเวลาเราไปซื้อกล้องเราก็ซื้อไมโครโฟนด้วยซื้ออุปกรณ์เสริมด้วยใช่ไหมครับก็สามารถซื้อ Maono ตัวนี้ได้เลยนะครับในราคาแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมจะทดสอบไมค์ตัวนี้ด้วยวิธีอะไรดี ร้องเพลงให้ฟังดีกว่าไป
รู้ไหมเวลาเธอไม่อยู่ ฉันนี้เจ็บลึกๆในใจ ตัวฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ แม้ใจจริง จะรักเพียงใด แม้ในใจ บอกมาเลยอย่าเสียเวลา บอกฉันมาได้เลย
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนแบนหรือเปล่านะครับร้องเพลงไปไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเพลงที่ผมร้องไป วิธีการทำก็คือต่อไมโครโฟน Maono ตัวนี้นะครับต่อเข้ากับ Computer แล้วก็ใช้โปรแกรม Adobe Audition นะครับบันทึกเสียง บันทึกได้เสียงเพียวๆของเรามาแล้วก็เอาไปใส่ reverb เพื่อตกแต่งให้มันเป็นเสียงร้องนิดหน่อยแล้วก็ไปผสม mix กับทำนองเพลงที่เราไปหามานะครับก็จะได้เป็นแบบที่ได้ยินไปนะครับแล้วขณะเดียวกันผมก็เลยคิดว่าอ่ะคลิปปิดท้ายนี้ผมก็พูดผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะครับแล้วบันทึกลงคอมแล้วเอาเสียงเนี้ยไป sync ใส่วิดีโอนะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ยินด้วยว่า ถ้าพูดผ่านไมโครโฟน Maono ตัวนี้ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับซึ่งอัดออกมาเนี่ยเนื้อเสียงดีเลยนะโอ้โหไมค์แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เนื้อเสียงที่คมชัดแล้วก็ละเอียดแบบนี้เลยนะครับแต่ต้องพูดใกล้ๆไมค์นิดนึงนะฮะคือถ้าใครทำงานอะไรก็ตามที่คุณสามารถพูดใกล้ๆไมค์แบบนี้ได้คุณก็จะได้เสียงหล่อๆแบบนี้เลยนี่ ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ Maono ชื่อรุ่นโอ้โห เอ ยู พี เอ็ม สี่หกหนึ่ง ที อาร์ ไปหาซื้อกันนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ล้ำหน้าโชว์